สวัสดีจ้า
สวัสดี หวัดดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมพวกคุณสองคนถึงมาสมัครที่นี่คะ
ก็ถามแปลกจังเนาะ เราสองคนนะจ๊ะว่างงานไม่มีงานทำก็เลยมาสมัครไง
พี่เอไปตอบแบบนั้นได้ไงอะ เออเออคือว่า คนเราเนี่ยต้องกินข้าวแล้วข้าวก็ต้องใช้เงินซื้อ เราหิวข้าวนะคะ <laughs>
ค่ะ ฉันเข้าใจค่ะแต่ ทำไมพวกคุณสองคนถึง มาสมัครที่บริษัทเราคะ
ฉันตอบได้ค่ะฉันตอบได้ ก็เพราะว่าบริษัทคุณอะเปิดรับสมัครไงคะไม่เห็นยากเลย
ค่ะ แต่ที่ฉันจะถามก็คือทำไมพวกคุณสองคนถึงมาสมัครที่บริษัทเราคะทำไมไม่ไปสมัครบริษัทอื่นคะ
ก็เพราะว่าเราเนี่ย ทำงานสองที่พร้อมกันไม่ได้ไงคะ
อะไร
บอสคะ นี่เรากำลังสัมภาษณ์ตัวอะไรอยู่คะเนี่ย
คำถามต่อไปเลยค่ะ
ไม่ถามแล้วค่ะ
เอ่อ งั้น ดาวเดี๋ยวเราสองคนอะแสดงความสามารถพิเศษเลยไหม ฉันเริ่มก่อน นี่ ขอขยับโน้ตบุ๊กหน่อยนะจ๊ะ ดาวแกถือไว้ ฉันจะขายเตารีดอันนี้นะจ๊ะ นี่ <coughs> ทอดไข่โดยใช้เตารีด รออีกหนึ่งนาทีค่ะ ลืมเสียบปลั๊ก <laughs> อีดาวฉันลืมเสียบปลั๊กลืมเสียบปลั๊กจ้ะ เดือดแล้ว
อะไรสิ อะไรอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ เชิญชิมได้เลยจ้าเจ้านาย
สกปรกบอสคะใครออกมาคะบอส
นี่ ใครสอนให้พวกเราทำแบบนี้ฮะ
หนูเป็นคนคิดด้วยตัวหนูเองเลยค่ะบอสเพราะว่าหนูอะไม่มีเงินซื้อกระทะกัน แล้วเตารีดอะมันก็ร้อนเหมือนกันหนูคิดว่าน่าจะใช้ได้เป็นไงคะ เจ๋งสะเดี่ยวแห้วไปเลยใช่ไหม
ตาหนูค่ะตาหนู หนูเนี่ย ล่องหนหายตัวได้ค่ะ
ฮะ หายตัวได้ด้วยเหรอคะ
แค่หนูไปบอกชอบคนที่หนูแอบชอบ แค่เนี้ย หนูก็ไม่อยู่ในสายตาแล้วค่ะ
โคตรโดนอะ
เออเออแล้ว เอากระสอบมาทำไมล่ะคะ
อ๋อเป็น prop อะค่ะ อ๋อมีอีกนะคะ แม่
ไป รับนะ จริงๆอยู่บ้านเล่นดีกว่านี้
เขินเขินเขิน
อีกที อีกทีอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งดูขออีกลูกหนึ่ง ดูนะคะ สามสองหนึ่ง music มา
แต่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  แต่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  แต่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 
แบ็คพิง สามสองหนึ่งไป Let's kill this love เย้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  พอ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 
นี่ พอได้แล้ว
บอสคะ หนูว่า ไล่มันออกไปเลยดีไหมคะ
ฉันชอบมากเลยอะพรุ่งนี้มาทำงานที่บริษัทฉันเลยนะ ถูกใจถูกใจอะ ถูกใจมากเลยอะ ไม่ถูกใจ
อ๋อค่ะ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 
ลาไปค่ะลาไปค่ะ
นี่อีป๊อป นั่นใครวะ
พนักงานใหม่สิ บอสคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เอาตัวอะไรไม่รู้มาทำงานไม่ถูกชะตาว่ะ
เออ ฉันก็ด้วย
นี่สิน ฉันคิดแผนอะไรดีๆออกละตามฉันมา นี่ พวกเธอสองคนอะ ไปชงกาแฟให้ลูกค้าทีสองแก้วด่วนๆ
ได้จ้ะ ป่ะเอ
<laughs> สิ
มาแล้วค่ะ
มานี่ เดี๋ยวฉันเอาไปเสิร์ฟเอง
มานี่
ไปทำงานกัน เฮ้ย งานหายไปไหนอะ
เฮ้ย ของหนูก็ด้วยอ่ะ
งานที่ฉันมอบหมายให้พวกเธอสองคนทำอะเสร็จหรือยังอะลูกค้าจะมาถึงแล้วนะ
อืมคือว่า
คือว่า มันหายนะคะบอส เมื่อกี้หนูทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วหนูก็วางไว้ตรงเนี้ยแล้วอยู่ๆมันก็ หายไปอะค่ะ
มันจะหายได้ยังไงทำไมทำงานไม่ได้เรื่องเลยอะ
งานหายเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะ
เธอรู้ได้ไงฮะ
อ๋อ พอดีว่า เผอิญได้ยินพอดีอะค่ะบอส แย่จังเลยนะคะ เดี๋ยวพวกหนูสองคนรีบทำให้ค่ะบอส
ทำงานแค่เนี้ยก็ไม่ได้เรื่อง ซินว่าเขาสองคนเนี่ยไม่เหมาะกับงานเอกสารหรอกค่ะ น่าจะออกไปสำรวจพื้นที่ แล้วก็ไปเซลล์ขายบ้านมากกว่า
ฉันอะ ผิดหวังมากเลยนะที่รับเธอสองคนเข้ามาทำงานที่เนี่ย ป๊อปซิน ฝากมอบหมายงานใหม่ให้เขาทำแล้วกันถ้ายังทำไม่ได้นะก็ออกไปจากบริษัทซะ
พวกเธอ ต้องไปขายบ้านสามหลังนี้ให้ได้ภายในเดือนนี้นะจ๊ะ อุ๊ย
สบายมากนะดาวเราสองคนอะมันสายไม่ค้าอยู่แล้ว
ปากดีไปเถอะ เดี๋ยวเห็นบ้านจริงแล้วจะหนาว เพราะบ้านหลังแรกเนี่ยอยู่กลางป่าลึกลับซับซ้อน ส่วนบ้านหลังที่สองเนี่ยก็หัวทิ่มหัวต่ำ <laughs> และบ้านหลังที่สามนะ บอกเลยว่าหนัก ขนาดเซลล์เก่งๆแบบพวกเราเนี่ยยังขายไม่ได้เลยเนาะ <laughs> อืม
พูดจบยัง ไปรีบใส่หัวไปซะรกหูรกตา ขอเตือนด้วยความหวังดีนะจ๊ะ ถ้าพวกเธอเนี่ยขายไม่ได้แล้วก็ ไม่ต้องสลอนหน้ามาเหยียบที่นี่อีกเข้าใจบ่
คุณรักนะจ๊ะ <laughs>
<laughs> ขายไม่ได้แน่ค่ะชัวร์
เอา สองคนนั้นยังไม่มาอีกเหรอ
สงสัยว่าจะถอดใจหอบข้าวหอบของกลับบ้านนอกไปแล้วมั้งคะ
ใช่ค่ะบอส หนูใช้ให้ไปขายบ้านสามหลังเนี่ยยังทำไม่ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวอีป๊อปเนี่ยจะติดต่อฝ่ายบุคคลให้เอาชื่ออีสองตัวเนี่ยออกไปเลยดีไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ มาแล้วค่ะ
พวกเราสองคนขายบ้านได้ครบสามหลังแล้วนะคะ
ไม่จริงอ่ะไม่มีทาง
พูดจริงนะคะ นี่ค่ะ บ้านหลังแรกเป็นบ้านกลางป่าลึกอยู่ห่างไกลความเจริญไร้ผู้คนเหมาะสำหรับคนที่อยากปลีกวิเวกอยู่คนเดียว ซึ่งคนที่ซื้อไปก็คือลูกค้าที่หนีหนี้นอกระบบโหดค่ะ
ส่วนหลังที่สองนะคะ บ้านเป็นบ้านกลับหัวค่ะ มีดีไซน์สวยงามแปลกตา เหมาะที่จะทำเป็นคาเฟ่ค่ะ และลูกค้าของเรานะคะ ก็คือเจ้าของกิจการ ซื้อไปทำร้านอาหาร ชื่อร้านว่ากลับบ้านค่ะอบอุ่นสุดๆเลยอะ
ใช่ค่ะ และหลังสุดท้ายนะคะ หลังที่สามเป็นบ้านบนโขดหินกลางทะเลค่ะ ไม่สามารถมีใครที่จะอยู่ตรงนี้ได้ เพราะว่าต้องนั่งเรือไปกว่าสองชั่วโมง พวกเราสองคนก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะที่สำหรับจะเป็นที่จอดเรือ และก็ที่พักของชาวเลค่ะ และลูกค้าที่ซื้อไปก็คือเจ้าของอู่เรือส่งออกค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
ไม่จริง บอสคะอย่าไปเชื่อมันค่ะมันแต่งเรื่องค่ะพวกหนูสองคนเนี่ยขายบ้านสามหลังนี้มาจะสามปีแล้วนะคะบอสยังขายไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ เออพวกเราขายได้จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนอะคิดแล้วก็ทำการบ้านอย่างดีค่ะ
ฉันยืนยันได้นะ
คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะ คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะ ไปทำมีท่าไหนถึงโดนขนาดนี้เนี่ย
คือ ผมไปกู้เงินพวกมันมาทำธุรกิจ ทีแรกธุรกิจก็ไปได้ด้วยดี แต่พวกมันขี้โกง พวกมันแอบแก้สัญญา จากดอกร้อยละยี่ เป็นร้อยละแปดสิบ
นี่เลยค่ะพี่ หนูมีทางออกให้พี่นะคะ นี่
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆ รอรับโบนัสก้อนโตได้เลยนะ ส่วนพวกเธอสองคนอะ ทำงานมาห้าปียังสู้เขาไม่ได้เลย แถมยังชอบไปดูถูกเขาอีก ต่อไปอะอย่าไปตัดสินคนอื่นด้วยภายนอก คงคิดว่าตัวเองเก่งมากสินะ เลยไม่มีการพัฒนาเนี่ย ฉันขอสั่งให้พวกเธอสองคนอะไปฝึกงานกับเอและดาวสามเดือน ปฏิบัติ
ฮะ บอสบอสค่ะบอส